มีข่าวดีสำหรับภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี นะคะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะระดมทีมคณาจารย์แล้วก็นิสิตนักศึกษาคิดค้นสารละลายค่ะที่มีชื่อว่า เอส เอ็ม เพื่อที่จะเร่งฟื้นฟูเครื่องจักรที่จมน้ำเสียหายให้กลับมาเดินเครื่องผลิตได้ภายในต้นปีหน้า คณาจารย์และนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคิดค้นสารละลาย เอส เอ็ม ซึ่งมีประสิทธิภาพการล้างทำความสะอาดชิ้นส่วนเครื่องจักรอุปกรณ์ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกอบการและสามารถกลับมาเดินเครื่องผลิตได้ภายในต้นปีหน้าโดยขณะนี้ได้ผลิตสารละลาย เอส เอ็ม ขึ้นมาแล้วกว่า หนึ่งหมื่น ลิตรซึ่งทางมหาวิทยาลัยจะดำเนินการลงพื้นที่ฟื้นฟูตามโรงงานของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในจังหวัดที่ประสบกับอุทกภัยพร้อมทั้งอบรมการใช้สารละลายโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
ไปสอน ไปถ่ายทอดให้กับอุตสาหกรรมเป็นกลุ่ม เป็นโครงข่ายขึ้นมา ท่านเองเนี่ยก็อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างตามนิคมนอกนิคมเนี่ยอยู่เป็นกลุ่มอย่างตอนนี้นิคมอุตสาหนิคมที่บางเอ้นอกนิคมที่บางปะอินเนี่ย เขาพูดกันหมดทั่วหมดแล้วผู้ใหญ่บ้านไปบอกแล้วว่าจุฬามาช่วยแล้ว ถ้าผมไปบอกว่าให้รวมตัวกันสิบคนเนี่ยผมจะมาสอนให้